โอเคขอกลับสิด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่ผมmarkkung channel ที่เช่นเคยเนาะและในวันนี้ก็ อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ อ้าวไอ้นี่หายไปไหน ปกติจะต้องมีนาฬิกาอยู่บนนี้ไม่ใช่ เออเอาอย่างนี้แทนในในวันนี้ก็จะมาสอน เกี่ยวกับการโหลดเกม Terraria นะครับ ที่หลายๆคนก็จะโหลดไม่เป็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องมีแอปนี่ ไหนอะ นี่ Mobogenie นะครับที่ผมดึงเล่นอยู่เนี่ย อ่า ก็เดินนะครับเข้าไปที่ Google นะ Google เข้าไปเข้าไป แล้วพิมพ์ค้นหาว่า Mobogenie ครับ M O B O G นี่ G I N N E ครับ เขียนผิดหรือเปล่าไม่รู้ขออภัยด้วยครับ Mobogenie ครับ นี่ เอาอันนี้นะครับอันแรกนะครับ ไม่ใช่อันที่เขียนว่าติดตั้งนะอีกอันหนึ่ง เน็ตช้าขออภัยด้วยครับ speed เน็ตหมดแล้ว เนี่ย Mobogenie สองจุดหก for Android แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงสีเหลืองๆส้มๆไปเลยนะครับ กดไปเลย พอดาวน์โหลดติดตั้งอะไรเสร็จแล้วก็ออกมาครับ เหมือนปกติเลยดาวน์โหลดติดตั้งอะไรเสร็จแล้วออกมาออก ปึ๊บอ่าแล้วก็จะติดตั้งก็จะได้หน้าตาของ Mobogenie แบบนี้ อ่าแล้วกดเข้าไป โมโบกิน เกน กินเกนนี่นั่นแหละ เอ้าไม่มีการเชื่อมต่อแล้วก็เปิดเน็ตอยู่ แล้วเข้าไปคือ ค้นหาทุกสิ่งที่คุณต้องการครับค้นหาก็คือเขียนว่า Terraria นะครับสอนโหลดเกมเท รา เอาได้ตังค์ห้าสิบบาท เทรา เทราแล้วก็ R I N นะได้ R I A Terraria กดค้นหาไปครับ ค้นหาแล้วกดที่มาที่แอปครับอย่าไปกดทั้งหมดนะ กดมาที่แอปไปครับ รอมันนิดนึง เน็ตช้ามาก ปกติไม่ช้าขนาดนี้ พอเปลี่ยนเครื่องแล้วเน็ตช้ามาก เนี่ยครับ ก็จะเป็นงี้ อันแรกนี่ไม่ใช่นะครับ อันที่มันเขียนว่า hot นี่ไม่ใช่ แล้วก็เลื่อนลงมาก่อน สี่ร้อย คะแนนนี้ก็ไม่ใช่นะครับ สี่ร้อย คะแนนก็เล่นได้ครับ แต่ว่าก็คือมันต้องรอเก็บคะแนนในนี้ให้ได้ สี่ร้อยคะแนนอะไรของมันเนี่ยแหละ มันจะต้องเก็บอย่างนี้ก็เลยมาเอานี่ที่เป็น Terraria วงเล็บ fail game นะ ที่มันเขียนว่าเปิดเนี่ย จริงๆต้องเขียนว่าฟรี พอผมติดตั้งมาแล้ว กดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วก็รอ เนี่ยมันก็จะเขียนว่าฟรีตรงที่มันเขียนว่าเปิดนะผมก็กดติดตั้ง กดไปแล้วเข้าเกมไปนะครับ มันจะเป็นสีเขียวๆหมุนหมุนหมุน หมุนอยู่ไม่เกินหนึ่งนาทีหรอก แล้วมันก็จะขึ้นตัวเกมขึ้นมา พอเข้าไป มันจะเป็นนี้ นี่เจออะไรเข้าไป แล้วเราเริ่มเลย นี่ ก็จะรอ ถ้าครั้งเข้าครั้งที่สองครั้งที่สามจะเป็นแบบนี้นะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ นี่ อันนี้คือเล่นได้แล้วเนาะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
มื้อเช้าก็มีตำบักหุ่ง